สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้นะพี่จะพาไป solo Stardust Daily Raid นะครับผมก็คือ raid นี้เนี่ยถ้าเราลงแล้วเราก็จะได้ 30 Stardust เนาะ1วันลงได้ 1 ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นเซตที่2นะครับที่พี่จะมาลงนะเพราะว่าเซตที่1เนี่ยพี่ทำไปแล้วนะครับใครอยากไปดูเซตที่ 1 ก็ไปหาดูคลิปในช่องได้เลยนะครับเนาะวัยรุ่นนะโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวเซตที่ 2สำหรับคนที่มีคูลเลอร์นะใน raid นะครับตัว monster ครับมันจะเป็นธาตุไฟเนาะก็ให้เรานะครับเอาธาตุน้ำของเราไปนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูว่าในตัวเรามีธาตุน้ำอะไรบ้างใช่ปะอ่ะธาตุน้ำแล้วก็ฟิลเตอร์ธาตุน้ำมาแบบนี้นะครับธาตุน้ำเนี่ยมันก็จะตีไฟแรง2เท่านะเพราะว่า raid มันเป็นธาตุไฟใช่ปะเนี่ยเราก็จะตีธาตุไฟแรง2เท่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวละครที่พี่จะเอาไปก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็จะเป็นเซตที่แบบประหยัดขึ้นมานิดนึงแต่ว่าต้องมีคูลเลอร์กับไอจังเนาะคือตอนเนี้ยคูลเลอร์นะครับยังอยู่ในตู้นะไปสุ่มกันได้นะแล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ในตู้ Z เนาะตัวนี้นะตัวอะไรเนี่ยมิคาสะนะครับตัวนี้ไป boost เงิน 15% ตัวนี้พี่ไม่ได้วางนะครับเนาะแล้วก็เวลเท่าไหร่ก็ได้นะมิคาสะเนี่ยเวลเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็ตัวนี้นะเวล175นะใส่ออฟลดเงิน 15%นะครับแล้วก็ไอจังนะครับใส่เป็นตัวออฟลดเงินนะครับ100นะ100เงินเขียวนะ100จะเรียกว่าอะไร100 USDT 100 ดอลลาร์ <laughs> เวล175นะโอเคต่อไปก็ damage ของเรานะ damage ไอเขาเรียกว่าอะไร damage กลางเกมถึง late game นะก็จะเป็นคูลเลอร์นะเวล175นะครับใส่ออฟระยะ40นะตัวนี้เก่งมากๆนะแนะนำผู้เล่นมือใหม่ต้องมีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น damage ที่ไม่น้อยหน้าของคูลเลอร์ตัวนี้ก็จะเป็น damage ต้นเกมกับ late game ให้เรานะตัวนี้นะมันชื่อโชจิโร่ป่ะตัวนี้โชจิโร่ป่ะตัวนี้นะใส่ออฟไฟไว้175นะตัวนี้ติดเลือดไหลด้วยนะตีติดเลือดไหลนะแล้วก็ตัวหนวดดำนะครับผมเวลเท่าไหร่ก็ได้ใส่ออฟหนวดดำนะตัวนี้ไป slow ใครไม่มีหนวดดำก็เอาคาตากุริ7ดาวไปก็ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมวัยรุ่นเนาะอย่างน้อยต้องมีคูลเลอร์นะคิดว่าทุกคนน่าจะมีกันเยอะแล้วล่ะคนดูช่องพี่เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใน raid เลยดีกว่านะแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดแต่ละ wave นะครับจะขึ้นไว้ที่หน้าจอเหมือนเดิมเลยนะครับวัยรุ่นนะไปกันเลยนะครับ let's go โอเคครับผมวัยรุ่นเมื่อเราเข้ามาใน raid แล้วนะครับผมให้เรามาเล่นตรงนี้นะครับนี่ให้เรามาเล่นตรงนี้นี่ให้ยืนตรงนี้นะครับสังเกตด้านหลังนะมันจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยเป็นตรงนี้นะพี่จะยืนเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็น normal พอนะครับจากนั้นนะครับให้เราวาง speed wagon ก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับปึ๊บวาง speed เข้าไปจากนั้นนะครับให้เราอัพ speed นะเหมือนเดิมเลยนะครับผมก่อนขึ้น wave 3นะครับ speed เราจะอยู่ขั้นที่4นะครับ ก็ในช่วงนี้ก็ปรับเป็นคูณ3ก็ได้ถ้ามีคูณ3นะครับเนาะ แล้วเกิดว่ามันขึ้น clear wave ก็ให้ปรับเป็นคูณ1นะพี่จะเล่นแบบนี้นะถ้ามันขึ้น clear wave นะครับก็ปรับเป็นคูณ1เนาะ เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนนะครับเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนในช่วงแรกเล่นไปก่อนนะครับ พอมันขึ้น clear wave ตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราอัพเงินเดี๋ยวเราจะอัพ speed ได้อีก1ครั้งนะแล้วก็ปรับเป็นคูณ1ซะนะ อ่ะมาแล้วปรับเป็นคูณ1นะครับจากนั้นนะครับวางโชจิโร่นะผมนี่นะโคจิโร่นะ4ตัวนะผมวางไปเลยมันชื่อโคหรือชื่อโชจำไม่ได้ละ วางตัวนี้นะครับผม4ตัวนะครับนี่ตรงนี้อีก1ตัว อ่ะวางสิรอมันฟาร์มเงินนะแป๊บเดียวนะเพราะมันเป็นธาตุน้ำชนะธาตุไฟนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะอัพ speed ได้อีก2ครั้งนะครับเนี่ยเราจะ speed ได้อีก2ครั้งนะให้ speed นะครับอยู่ขั้นที่6นะครับ กดรัวๆไปเลยกดรัวๆไปเลย โอเค speed ขั้นที่6แล้วนะผมพอ wave ที่4นะครับ speed เราก็จะอยู่ขั้นที่8เนาะ wave ที่4นะครับแล้วก็จะวางเจ้าโคจิโร่อีก2ตัวใน wave นี้นะครับวางตัวนี้ไปนะครับ1ตัวรอเงินนะครับรอเงินนะครับ พอล้าง speed เสร็จแล้วก็ปรับเป็นสักคูณที่คูณ2ก็ได้ รอเงินไปนะครับรอเงินแล้วก็วางไปโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไป wave ที่5นะครับ speed เราจะอยู่ขั้นที่10เนาะ wave ที่5นะ speed ขั้น10นะครับแล้วก็ไอจังนะครับผมวางตรงนี้ก็ได้ ไอจังเราจะอยู่ขั้นที่4นะครับ ขั้นที่4แล้วก็ start buff ไปเลย ต่อไปนะครับ wave ที่6นะครับ speed วากอนนะครับอยู่12นะครับ แล้วก็ตัวไอจังนะครับอยู่ขั้นที่6นะครับ รอเงินถึง 3,000 นะรอเงินถึง 3,000 นะครับ โอเคคูณ2กำลังดีนะคูณ2กำลังดีนะมันจะได้อัพอะไรทันนะครับ แล้วก็ wave ที่7นะครับ speed เราอยู่14เนาะ โอเคแล้วก็ไอจังเราจะอยู่7นะครับ นี่แหละ wave ที่8ก็จะเป็น wave สำคัญหน่อยนะผมบอกว่าต้องวาง cooler ใน wave ที่8แล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะวาง cooler และอัพเต็มเลยนะ wave ที่8นะครับ วาง cooler ตรงนี้นะครับ wave ที่8อัพเต็มไปเลยนะครับ cooler นะครับ แล้วก็อัพ speed นะครับ1ครั้งนะครับไป15นะครับโอเคแล้วตอนนี้ก็ตัวโคนออกมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวโคนตรงนี้ออกมาแล้วนะครับพี่แนะนำว่าปรับเป็นคูณ3ได้เลยถ้าใครมีคูณ3นะครับ ก็ปรับเป็นคูณ3ได้เลยนะครับ ต่อไป wave ที่9ก็จะเป็นฟาร์มเงินเนาะ speed นะครับ wave ที่9ก็อยู่16นะครับ แล้วก็ไอจังเนี่ยเท่าไหร่อยู่9นะครับ โอเค wave ที่10 speed นะครับอยู่17นะครับ wave ที่10แล้วก็ไอจังนะครับ อยู่11นะครับ2ทีโอเค ต่อไปนะครับ wave ที่11นะครับ speed อยู่18นะครับไอจังอยู่12ต่อไปนะครับวัยรุ่น wave ที่12นะครับ speed นะครับเราจะอยู่ที่ขั้น20นะ แล้วก็ปรับเป็นคูณ1ก่อนนะผมเพื่อจะวางหนวดดำตรงนี้ แล้ว max ไปเลยนะครับหนวดดำ max ไปเลยนะครับ1ตัวตรงนี้ แล้วก็วางตัวนี้1ตัวนะครับ max ไปเลยนะครับ max ไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ไปรอ wave ที่13กันได้เลยนะครับ wave ที่13ก็ลง speed นะ2ทีนะครับ โอเคต่อไป wave ที่14นะครับ speed ก็อยู่23เนาะ แล้วก็ไอจังนะครับอยู่14นะครับ โอเคแบบนี้เลยต่อไป wave 15ก็จะเป็น wave สุดท้ายที่เราจะฟาร์มเงินแล้วนะทุกตัวมันก็จะตันหมดแล้วที่ wave 15นะครับ อ่ะตอนนี้ wave 15ก็ตัวนี้ตันนะครับแล้วก็ตัวไอจังก็ตันเหมือนกันนะครับ ถึงขั้น17อ่ะขั้น17ถือเรียกว่าตันแล้วนะพี่จะเรียกว่าขั้น17นี่คือขั้นที่ตันแล้วนะครับ ต่อไป16ถึง19นะครับมา เราปรับเป็นคูณ1ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวรอมันขึ้น wave 16ใช่ปะพอขึ้น wave 16ใช่ไหมเราก็ปรับเป็นคูณ1ก่อนนะครับให้เราวางตัว cooler ครับนี่วางไปเลยนะครับแท่นละ2ตัวนะครับ วาง cooler ไปเลยแท่นละ2ตัวนะครับเราวางไปก่อนแท่นละ1ตัวไปก่อนนะครับแล้วก็อัพ max ไปเลยแล้วก็โคลนออกมาเลยนะ อ่ะวางไป นะครับตรงแท่นพวกนี้นะครับ อ่ะวางไปนะผมแล้วก็วางเพิ่มไปอีกนะครับ ให้ cooler มันเคลียร์มอนให้เรานะครับ ตัวโคลนมันอ่ะให้มันเคลียร์มอนให้เรานะวางให้ครบนะครับ วางไป โอ้อันนี้ชอบขึ้นเดี๋ยวนะอ่ะวางไปอีก โอเคนะครับผมแล้วก็ทำอะไรต่อนะครับผมมาเดี๋ยวนี้ปรับเป็นคูณ3ได้เลย อ่ะแล้วก็โคจิโร่นะครับโคจิโร่2ตัวนะครับอัพไปถึงขั้นที่5นะครับนี่โคจิโร่ก็อัพไปเลยขั้นที่5ใช่ไหม อ่ะขั้นที่5ก็คือขั้น500,000เลยนะอัพไปอย่างละ1ตัวนะครับขั้น500,000นะ โอเคโคจิโร่ขั้น500,000นะครับแล้วก็ โคจิโร่มันจะเหลืออีก4ตัวใช่ปะอีก4ตัวเนี่ยตรงเนี้ยก็คืออัพขั้นธรรมดาไม่ใช่ขั้น500,000นะขั้น30,000นะขั้น30,000อ่ะ30,000พอนะครับ30,000พอนะครับตรงนี้ โอเคประมาณนี้น่าจะเสร็จแล้วนะเฮ้ยน่าจะยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรารอนะครับบอสนะครับโดนหนวดดำ slow อ่ะให้เราขายหนวดดำทิ้งนะครับแล้วก็วางโคจิโร่เพิ่มเข้าไปนะครับแค่นั้นก็น่าจะจบละ ตอนนี้เราก็รอบอสเดินนะรอบอสเดินนะตอนนี้บอสเดินแล้วทีนี้รอมันโดน slow นะอ่ะตัวนี้โดน slow แล้วเราก็ขายหนวดดำไปเลยนะครับ อ่ะตัวนี้ก็โดน slow แล้วก็ขายไปเลยนะครับแล้วก็ให้เรามาวางโคจิโร่เพิ่มนะครับตรงนี้ แล้วก็ได้แค่ขั้น30,000แหละเงินเหลือโดยที่จริงเงินเหลือโคตรเยอะเลย เงินเหลืออย่างเยอะเลยนะครับทีนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับผมวัยรุ่นเดี๋ยวโคจิโร่มันจะคอยทำ damage ให้เรานะเนี่ย damage 5 ล้านนะอันนี้คือขั้น500,000นะขั้น500,000 damage 5 ล้านนะแล้วก็ขั้นเนี้ย ขั้น30,000นะครับ ดูราคานะดูราคาตัวนี้นะ22.7ก็เท่าไหร่อ่ะประมาณเกือบ50,000ป่ะตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้500,000กว่านะตัวนี้540,000ได้ป่ะ540,000ก็ damage ต่างกันประมาณนี้ก็รอดูนะผมรอดูนะมันก็คอยตีให้เราอยู่มันก็คอยตีให้เราอยู่นะดูนะเลือดลดเรื่อยๆนะ เพราะว่าติดเลือดไหลใช้ได้เลยนะครับ เซตนี้พี่ถือว่า ใช้ได้นะใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นแบบชนะธาตุนะแล้วก็ แบบ ก็ขอแค่มีคูลเลอร์อะตัวอื่นก็หาง่ายอะจริงๆไอจังตอนนี้ก็ถือว่าหาง่ายแล้วนะหลังจากอัปเดตมาล่าสุดเนี่ยมันก็เข้ามาหลายรอบแล้วนะใครไม่ได้สุ่มเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าพลาดมากๆเลยนะครับไอจังนะส่วนโคจิโร่เนี่ยเอาจริงก็ไม่เห็นเข้ามาสักพักแล้วว่ะ <laughs> ไอเนี่ยโชจิโร่หรือโคจิโร่ตัวเนี้ยนะครับไม่เห็นมาสักพักแล้ว ประมาณนี้นะผมนะเดี๋ยวเราก็ รอไปพี่จะแบบ อาจจะมีเร่งความเร็วเป็นบางช่วงบ้างแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเร่งความเร็วกันหน่อยนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวัยรุ่นนะครับผม โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยบอสเนี่ยใกล้จะตายแล้วผมแม่งก็จะใกล้เข้าบ้านพี่แล้วเหมือนกันนะไอตัวนี้เลือดยังเยอะอยู่เลยตัวนี้อยู่เท่าไหร่800กว่าล้านนะตัวนี้800กว่าล้านนะมาดูกันนะผมมา เฉียดฉิวไหมเฉียดฉิวไหมตัวนี้ตายไปแล้วนะครับตายไป1ตัวแล้วเหลือตัวนี้นะครับตัวนี้เลือดเหลืออ่ะน่าจะชนะอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเลือดชนะอยู่แล้วโอเคประมาณนี้เลย จบแล้วล่ะจบแล้วเป็นเซตชนะท่าที่แบบเจ๋งมากๆโอเคนะผมเนี่ยเมื่อเราลงจบก็จะได้30 สตาร์ดัสนะใช้เวลาไป500วิถือว่านานอยู่นะถ้าใครเล่นชินแล้วอาจจะเร็วกว่านี้นะอันนี้คือเรามีสลับคูณ1คูณ2ไปเรื่อยนะผมเนาะโอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ